รถก็ติดตั้ง datatec Daytona รถคันอื่นจะชนะได้ยังไง datatec Daytona คันเร่งไฟฟ้าที่สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับ มาพร้อมระบบ ซี พี ยู ประมวลผลอัจฉริยะ ปรับการตั้งค่าใหม่ผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ทั้ง Android และ iOS สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ปรับระดับผ่านแอปพลิเคชันได้ถึง สาม ระดับ ไม่ว่าจะเป็น Normal Hard หรือ Sport
datatec